เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปเรียวของใน IG กันเนาะเดี๋ยวข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราเดินเข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hmmdollar.com กันเนาะเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ของตัวเว็บไซต์มาให้ท่านผู้ชมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้เลยเมื่อกี้ก็มีลิ้นพันก็ต้องขออภัยด้วยเนาะอ่ะเราได้เข้ามาไปแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกในการใช้งานของตัวเว็บไซต์ก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกเพื่อได้ใช้งานกันไปก่อนได้เลยเนาะที่ในตัวเว็บไซต์ตรงนั้นนี้ อ่ะแล้วเราก็ได้กดเข้ามากันได้แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อ แล้วก็กรอกข้อมูลอะไรกันแบบนี้เนาะเป็นการกดลงชื่อใช้งานผ่านบัญชี Google Gmail หรือว่าจะเป็นการกรอกข้อมูลผ่านอะไรที่เราคิดขึ้นมาได้เนาะก็สามารถที่จะทำการสมัครกันได้ไม่จำเป็นข้อมูลตามนี้จริงๆเราก็สามารถที่จะสมัครได้หรือใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะมีสมาชิกกันอยู่แล้วที่ในตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะมากดลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลยเพื่อเข้าไปใช้งานเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hmmdollar.com ที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าเข้ามาทำการตามกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้เป็นยอดเงินที่ให้เราได้สามารถที่จะเช็คดูกันเอาไว้ เพื่อได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานในครั้งแรกยอดเงินตรงด้านนี้ก็จะไม่มีกันอยู่แล้วหรือหากใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินก็อาจจะหมดกันไปก่อนที่จะมาใช้งานหรือทำการอะไรต่างๆไปในตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะหากเราได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินที่หน้าต่างตรงนั้นที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาและเติมเงินกันได้และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้ในการเติมเงินกันได้ด้วยหากเราได้กดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเปรียบนี้3ช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันไปเพื่อทำการเติมเงิน หากเรารู้จักช่องทางไหนในการเติมเงิน3ช่องทางนี้หรือว่าสะดวกในการเติมเงินใน3ช่องทางนี้ยังไงก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้ แล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยหรือถ้าเป็นช่วงวันไหนที่ได้เข้ามาใช้งานทำตามกันไปแล้วอาจจะมียอดเงินกันอยู่แล้วแต่ว่าเติมเงินกันไปเสร็จแล้วในตัวของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ที่ในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ อ่ะแล้วเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันในวันนี้กันไปได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดไปที่หมวดหมู่เนาะแล้วเราต้องการจะทำการวันนี้ก็คือการเพิ่มยอดวิวของคลิปใน IG เราก็เลื่อนหาดูเนาะในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการเขาได้อยู่แถวๆนี้กันเลยอ่ะเขาได้อยู่ตรงนี้กันเลยเนาะให้เราได้กดกันไป อ่ะพอเราเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ทีนี้เราก็จะมาเลือกกันต่อที่บริการ บริการเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เราก็จะเลือกบริการที่เราต้องการกันเนาะเขาจะขึ้นมาแบบนี้เราจะขอเลือกเป็นอันแรกกันเลยก็แล้วกันอ่ะเราขอเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่แล้วเขาบริการแบบนี้ทีนี้ให้กดกลับมา ที่ในส่วนของคลิปเรียว IG ของเราเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์เนาะเราก็จะมาเลือกคลิปนี้แล้วกันก็มาคัดลอกลิงก์ อ่ะพอในลิงก์คลิปเรียว IG เรากันได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาแต่จำนวนที่เราสั่งจะเพิ่มกันไป และพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้ว ทีนี้ให้เราได้มาผสมปืนกันไปได้เลย อ่ะแล้วพอเราได้สั่งซื้อกันได้แล้วในแบบนี้ทำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้แบบนี้นะเนาะทางเว็บไซต์เขาจะแจ้งให้เราได้ดูกันได้ว่าคำสั่งซื้อของคุณได้รับคำสั่งซื้อแล้วอะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะดูกันได้และหากใครที่ได้สั่งซื้อกันไปอาจจะรู้สึกสนใจอยากจะดูเช็คดูยอดออเดอร์กันก่อนว่าหลังจากการสั่งซื้อไปแล้วยอดออเดอร์เป็นยังไงหรือได้ทำการกันไปแล้วยอดออเดอร์จะมีปัญหาอะไรไงหรือเปล่าเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างส่วนด้านนี้ของตัวเว็บไซต์กันได้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเพื่อได้สั่งซื้อกันไปอยากจะเช็คดูยอดออเดอร์เนาะแค่ได้กดขึ้นมากันแล้วที่หน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเขาจะมีหน้าต่างไปแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อทำการแจ้งปัญหาเพื่อเข้ามาดูออเดอร์ของเราที่เราได้ใช้งานกันไปได้เนาะอย่างเมื่อกี้ที่เริ่มการสั่งซื้อกันไปก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้กันเลยอ่ะไหนๆก็พูดถึงการแจ้งปัญหาแล้วเนาะเมื่อกี้ที่พูดผิดไปเนาะเอาเป็นว่าเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานตามๆดูอยู่กันอยู่จนถึงตอนนี้อาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขัดข้องกันซะก่อนในด้านการใช้งานของตัวเว็บไซต์ถ้าหากว่ามีปัญหาหรือว่าเกิดขัดข้องในการใช้งานของตัวเว็บไซต์ก็ให้ได้สามารถที่กดเข้ามาที่หน้าต่างตัวนั้นนี้ไปได้ที่หน้าต่างของตัวเว็บไซต์ที่คำว่าตั๋วหากว่าเกิดมีปัญหาในการสั่งซื้อการใช้งานอะไรต่างๆกันไปแค่ได้กดคลิกเข้ามากันที่สองตั๋ว พอเราเข้ามากันแล้วทีนี้เรามาพิมพ์หัวข้อที่เราเกิดมีปัญหาและเกิดขัดข้องแล้วก็มาพิมพ์ข้อความที่เราอยากจะแจ้งหรือติดต่อสอบถามว่าพี่เขาพิจารณาทั้งสองอย่างนี้ที่นี้เราส่งตั๋วกันไปเพียงแต่นี้ง่ายๆก็จะเป็นการให้ได้แจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินก็ได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหากว่าใครที่เข้ามาใช้งานตามเรากันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องก็เข้ามาที่หน้าต่างตัวนั้นนี้กันไปได้เลยหรือหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานตามอะไรต่างๆกันไปอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดข้องอะไรยังไงตามที่เราได้พูดกันไปแต่ว่าได้ใช้งานต่อซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดกันมากกว่าอยากจะขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงก็ให้สามารถที่จะกดจอยกลับมาที่ตัวของโพสเราก็ที่ในส่วนของคลิปเรียวเรากันได้นะว่าตอนนี้ยอดวิวจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะเมื่อกี้ที่เราทำการสั่งซื้อยอดวิวกันไปก็จะเป็นคลิปนี้เนาะเราก็ลองกลับมาที่หน้าจอเช็คดูกันได้เลยว่าตอนนี้ยอดวิวจะขึ้นมาหรือยัง อ่ะก็ลองรีกันไปเนาะ แล้วก็ที่เลยเนาะหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดวิวของในตัวคลิปเรียว IG ของเราพอได้กำลังการเพิ่มมาเป็น7เป็นที่แล้วแบบนี้กันแล้วเนาะจากเมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิดก็มีอยู่ที่2แต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น102แล้วเนาะก็ขาดอีกแค่ติดแล้วขาดอีกไปเท่าไหร่เดี๋ยวก็ขึ้นมาจนครบกันแล้วเนาะก็ขาดอีกไปเท่าไหร่เองแล้ววิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันด้วยเผื่อใครได้เข้ามาดูเราจนถึงตอนนี้กันแล้วแต่ยังไม่ทันได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์วิดีโอเว็บไซต์ที่ได้แปะไว้ให้ของในตัวคลิปวิดีโอเพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือว่าได้เข้ามาทำการทำตามกันได้เลยขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยอย่างที่ว่าหรือว่าได้สอนกันไปเนาะแต่ถ้าหากได้เข้าไปใช้งานทำตามกันไปแล้วอาจจะรอกันไปช้าหน่อยหรือว่ายังไงเราก็ต้องรออะไรก็ต้องคอยดูกันไปก่อนนะเพราะว่าในการสั่งซื้อบางทีเขาอาจจะไม่ได้ขึ้นทันทีอาจจะขึ้นมาทีละหนึ่งทีละสองหรือขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนหรืออาจจะขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งของจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปได้ขึ้นแบบไหนก็ต้องคอยดูชี้กันไปก่อนเนาะแต่ถ้าหากว่าเรากันไปแล้วไม่ได้ขึ้นตามที่บอกกันไปเลยเราก็ไม่ได้ขึ้นสักทีอาจจะมีการขัดข้องหรือยังไงก็อย่าลืมนะว่าในเว็บไซต์เขาก็มีให้ได้แจ้งปัญหาหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาการมินกันได้สำหรับในส่วนของตัว หรือถ้าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไงแล้วได้ใช้งานกันไปรู้สึกสนใจที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้าไปใช้งานทำตามตัวเองดูก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงหน้านี้ของเว็บไซต์กันมาได้ที่เขามาแนะนำเพื่อน หากมีเพื่อนมีคนรู้จักอยากที่จะแนะนำก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงหน้านี้ไปได้เลย แล้วก็มาทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเพียงเท่านี้ง่ายพอจะเป็นการให้ได้ แนะนำเพื่อนและคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอของในส่วนวันนี้เราก็ไม่อยากจะพูดมากได้ด้วยหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรกันไป ก็ต้องออกไปท่านผู้ชมกันด้วยเนาะแต่ถ้าหากท่านผู้ชมได้ดูกันไปแล้วก็เข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้อ่ะก็จะจากกันไปเนาะเมื่อกี้เผลอรีหน้าจอไปยอดวิวเพิ่มขึ้นมาจนเหมือนมีบริการแถมเพิ่มขึ้นมาพอดีด้วยเนาะก็ต้องซื้อกันไปแค่100เดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นมาเป็น169เลยใครได้ดูถึงตอนนี้อยู่เนาะหากสนใจเข้ามาสั่งซื้อก็อาจจะได้โชคดีแบบเราด้วยเนาะมีการแถมเล็กๆน้อยๆแบบนี้อ่ะไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ